เอาแปะเขาแปะเขาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี2 วิสุดท้าย สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะตอนนี้ค่ะก็มาอยู่ในเกม Minecraft ดิใช่ค่ะเย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ มาเล่น TNT RUN และ TNT Tag นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตามดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ขวัญจะสามารถได้ที่1หรือเปล่านะคะ โอเคไปดูกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่น TNT RUN กันก่อนดีกว่านะคะทุกคนโอ้โห map นี้จริงๆเหรอ ดูไม่ค่อยใหญ่เลยนะ <laughs> อุ้ยมาแล้ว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  ไปเลยค่ะ โอ้ โห อุ้ยเริ่มร่วงแล้วค่ะทุกคนพื้นเริ่มร่วงแล้ว เราขอแบบอยู่ข้างบนให้ได้แบบนานที่สุดนะทุกคนว้ายโอเคโอเค อยู่ชั้น2ก็ได้อยู่ชั้น2ก็ได้ อย่าร่วงแล้วนะ อย่าร่วงแล้วนะ อยู่ชั้นนี้นานๆนะ นี่ตัดหน้าตัดหน้าโอ้ยค่อยๆไปค่ะทุกคน ค่อยๆเดินก็ได้นะ เอาจริงๆนะเราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่ง แต่มันก็จะร่วงแบบนี้แหละทุกคนโอ้ยโอเคเฮ้ยมุมนี้มันจะดูลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าพี่ชอบมันเห็นข้างหลังดิ ค่อยๆไป โอ้โห ข้างล่าง ทุกคนดูข้างล่างสิ เป็นหลุมดำเลยอะเราจะต้องอยู่ข้างบนแบบใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุดอะใช้พื้นที่ให้คุ้มก่อนว้ายไอคนนี้มาเดินตัดหน้าเราเนี่ย เราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน นี่นี่นี่ใครเดินมาทางนี้บอกเลยว่าเดินไม่ได้หรอก เดินไม่ได้หรอกนะ เฮ้ย มันเริ่มไม่มีทางให้เราเดินแล้วเนี่ยทุกคน อึ๊บ โอเค โอเคอุ้ยถ้าตกตรงกลางคือตาย ทุกคนตรงกลางคือไม่มีที่อยู่แล้ว ตรงกลางคือไม่มีที่ยืนแล้วอ่ะ เราต้องหาที่ลงให้ดีด้วย เฮ้ยตกใจหมด อ๋อ เราเหมือนจะได้ top เหรอ top 5ทุกคน top 5ตอนนี้เรา top 5อยู่เออค่อยๆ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 เฮ้ย โอเค เราใช้ double jump ไปเมื่อกี้ ชิลมาก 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 ตอนนี้ เหลือกัน3คนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราต้องหาที่ลงดีๆทุกคน หาที่ลงก่อน โอเค ค่อยๆไป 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 ลงตรงนี้ได้ โอเค นี่ไง ชิลปะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ เราต้องใจเย็นๆค่ะทุกคนเราต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เริ่มไม่มีที่อยู่แล้วนะเนี่ยเริ่มไม่มีที่อยู่แล้วเริ่มไม่มีที่อยู่แล้ว <laughs> เริ่มไม่มีที่อยู่แล้วโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอ้ย เราได้ที่1ทุกคนโหดเกิน <laughs> เย้ได้ที่1วู้ฮู้ มาแล้วเกมที่2ค่ะทุกคนโอ้โหแบบนี้ใหญ่มาก โอ้ยเดินไปชน ล่วงเฉย ถ้าเราเล่นมุมเนี้ยทุกคนแบบว่าคนมาปาดหน้าเราได้ง่ายมากเลยนะมุมเนี้ย มุมบุคคลที่หนึ่งเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงขอเดินกลับไปว้าวดูดิดูดิมันมีคนเดินตามหลังเราอะชั้นสุดท้ายแล้วปะเนี่ยอ๋อยังไม่ใช่ชั้นสุดท้ายนะคะทุกคนแต่ว่าทุกคนน่ะยังอยู่ข้างบนกันอยู่เลยนะจะทำการแบบเดินมั่วๆนะคะทุกคนให้พื้นที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีที่ยืนสักเท่าไหร่โอเคเราเดินมั่วแล้วละกันเดินตัดแบบเดินมั่วไปเลยนะทุกคนให้คนที่อยู่ข้างบนตกลงมาก็แบบว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบตายได้อะไรอย่างงี้เดินตัดมั่วไปหมดเลยคนเริ่มร่วมลงมาเยอะมากตอนนี้เฮ้ยชั้นข้างล่างคือชั้นสุดท้ายแล้วทุกคนเราต้องอยู่ชั้นนี้ให้ได้นานที่สุดนะเนี่ยฮึบเฮ้ยเกือบตก นายมาปาดหน้าฉันแบบนี้ได้ยังไงน่ะตกใจหมดเลยไปต่อชิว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 ฮะ โอ๊ยตกใจหมดคือเมื่อกี้ มันร่วง เอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ โอเคค่ะทุกคนถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเราได้ที่หนึ่งไปละ เมื่อกี้เราน่าจะได้ที่6นั่นแหละไม่ที่6ก็ที่7อะทุกคนนั่นแหละได้ที่7 ตกใจหมด โอเคค่ะเรามาเล่น TNT Tag กันดีกว่าว้าย อุ้ยระเบิดระเบิดเควิ่งวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งหนีก่อนโอ้โห หลบตรงไหนได้บ้างหลบตรงไหนได้บ้างหลบตรงนี้ละกันเนียนไหมอ่ะมันน่าจะไม่ค่อยเนียนเลยค่ะทุกคนตรงเนี้ยแต่ว่าน่าจะได้อยู่อันตรายดูเดี๋ยวเขาตีกันตุบตับตุบตับอยู่ตรงนู้นอ่ะข้างบนนั้นใช่ปะน่ะเอ้ยหลบไหนดีอะทุกคนไม่รู้จะหลบไหนเลยแล้วคือคนที่ยืนนิ่งก็ไม่เป็นไรนะไปแล้วไปแล้ววิ่งก่อนขอวิ่งก่อนเอ้าแล้วติดฉันเฉยโอ้โห10 วิสุดท้ายอะไรเนี่ยอยู่ก็ได้ TNT เฉยเลยอ่ะอยู่ก็ได้ TNT เฉยเลยอ่ะเฮ้ยเอาไปเถอะ <laughs> ฉันขอโทษนะ <laughs> โอเครอด รอดรอดรอดโอ้โหด่านนี้แบบไม่ค่อยมีที่หลบเลยอะทุกคนโอเคยืนแบบนี้น่าจะปลอดภัยหรือเปล่าต้องรอเขากระโดดมาทุกคนโอเคโอ๊ยเอ้าขึ้นข้างบนไม่ได้หรอโอ้ยตกลงมาเฉยเลยอะระเบิดอยู่ไหนอะระเบิดอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าต้องแอบก่อนว้ายเพื่อนเออเอาล่วง <laughs> ล่วงเฉยโอเคค่ะทุกคนอย่าอยู่นิ่งอ๋อเขาตีกันอยู่ตรงกลางเขาตีกันอยู่ตรงกลางนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นปะตีกันยับยับเลยทุกคนเฮ้ยเหมือนระเบิดจะวิ่งมาทางนี้ขอทำการจู้ก่อนโอเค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  นั่นไงนั่นไงนั่นไงตีกันอยู่เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาวิ่งมาหาเราโอเคเหมือนว่าระเบิดจะตกทำไมทุกคนว้ากันจังเลยโอ้ยแล้วนาตีฉันตกลงมาทำไมเนี่ย ว้าย อุ้ยเหมือนเมื่อกี้เขาจะวิ่งมาหาเรามาทุกคนแต่โชคดีนะเราไม่โดนแปะก่อนนะดิฮ่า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 โอ้ยดูเหมือนจะมีคนแกล้งเราหาทางอื่นเราหาที่อื่นอยู่ดีกว่าทุกคนโอ้ยตีกันยับยับเลยตรงนั้น ขอแอบดูแล้วกันขอแอบดูถ้าเกิดเขามาพี่โดดลงไปเลยนะเฮ้ เขาอยู่ข้างล่างTNT อยู่ข้างล่างกำลังลังเลแต่เหมือนว่าเขาจะมาทางนั้นเราขอกระโดดลงมาก่อนเป็นไงเราหนีก่อนเราหนีก่อน เฮ้ยมีบ้านด้วยเหรอตรงเนี้ยขอขึ้นบ้านได้ไหม โอเคโอเคโอเคขอแอบอยู่แถวนี้ <laughs> แอบดูสถานการณ์ตามติดชีวิต TNT ยังไงคนนี้เหมือนจะรอดแล้วคนนี้อุ้ยตาย สรุปคนนั้นก็ตายอะไรก็ได้แต่ TNT อย่าเลือกเราแค่นั้นพอ <laughs> อุ้ยโอเค TNT ไม่เลือกเราอุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้บ้านี่จะตีฉันตกลงมาทำไม โอเคขอบคุณมากนะที่ตีฉันตกลงมาน่ะ ฉันจะวิ่งมาทางนี้ทำไมเนี่ยอุ้ยอันตรายนะเนี่ย อันตรายนะเนี่ยเขาตีกันอยู่ข้างหลังเรานะทุกคนเขาตีกันอยู่ข้างหลังเรานะ <laughs> ตีกันอยู่ตุบตับตุบตับข้างหลังเราแต่ตอนเนี้ยเราวิ่งหนีก่อนดีกว่าเพราะ TNT อยู่ข้างล่างเค หาที่แอบก่อนได้เพื่อนเนี่ยชอบมาตีเนี่ยเฮ้ย คนยืนนิ่งๆก็ชอบมาตีจังตีทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ระเบิดตุ้มตามโอเคเหลือ8คนแล้วค่ะทุกคนน่าจะดึงไปแล้วนะคิดว่าน่าจะดึงไปแข่งกันแบบว่า รอบดึงแล้วล่ะใช่ปะ ดึงยังอ่ะเฮ้ยยังไม่ดึงมีแค่1คนเท่านั้นที่เป็น TNT ครับแต่ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเอาแล้วฮะยังจังหวะนี้ยังไง ขอวิ่งหลบก่อนได้มุ้ยไอ้เพื่อนเราเป็นพันธมิตรกันเนาะ คือแบบเราไม่ได้เป็นเราก็ไม่ต้องตีกันหรอกเนาะ เอ้ยโอเคขอแอบตรงนี้เฮ้ย นายนี่ก็ขยันตีฉันจังเลยนะฉันจะแอบตรงนี้ ฉันจะแอบตรงนี้ฉันจะแอบตรงนี้ขยันตีมากเลยคนเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เราจะวิ่งถอยหลังนะทุกคนเทคนิคของเราน่าจะดึงแล้วล่ะน่าจะดึงแล้วแหละเนี้ยดึงชัวร์ดึงชัวร์เป็นไงล่ะวิ่งถอยหลังไปแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยโอเค TNT ไม่ตามเรานะคะทุกคนเราแค่ไปแอบแค่นั้น ว้าย TNT มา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 หาเราทำไมวะคนตั้งเยอะเราก็ต้องแบบว่าตีกับเขาอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนจนกว่าจะระเบิดอะทุกคนจริงจริงไม่งั้นเราแบบเราไม่รอดอ้าวชิบหายแล้วทุกคนเขาขึ้นข้างบนได้ชิบหายแล้วเราตายแน่ คนตั้งเยอะทำไมมาตามฉันกันเนี่ยฮะ โอเคเหมือนว่าเราน่าจะได้ที่6นะคะทุกคน <laughs> ไปเล่นใหม่ดีกว่า เฮ้ยโอ้โห ด่านนี้หญ้าเต็มหมด โหทุ่งหญ้าทุ่งข้าวโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรารอดอยู่นะคะไม่มี TNT ตามเรามาแม้แต่อย่างใดนะทุกคนเราต้องหามุมแอบอย่างนี้นะคะทุกคนแบบนี้ แอบแล้วก็คอยมองยังไงฮะเอ้ยยังไม่เห็นนะ TNT อยู่ไหนไม่รู้อะ แต่ขอแอบตรงนี้ก่อนละกันเฮ้ยมาแล้วข้างหน้าข้างหน้ามาแล้วไปเพื่อนเพื่อนหนีเร็วมันเป็นน้ำอะทุกคนมันเลยทำให้การวิ่งแบบลำบากนิดนึงนะมันจะติดน้ำไง TNT อยู่ไหนอะหาไม่เจอแล้วอะเอ้ยระเบิดแล้วค่ะทุกคนตายไป4ศพโห ดุมากโอเคอะไรก็ได้ผมไม่อยากเป็นแค่นั้น ว้ายดีนะผมไม่ได้เป็นดีนะผมไม่ได้เป็นโอเคโอเคผมรอดผมรอดผมรอดผมไม่ได้เป็นเอ้ยขอหลบที่ต้นซากุระ เขาก็กลัวเขาก็กลัวดูดิเขาตีกันอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคนโอ้โหตีกันนัวมากตรงนั้นอะวงนั้นคือวงนัวสุดๆวงนัวมากอย่าเดินมาทางนี้นะอย่าเดินมาทางนี้นะอย่าเดินมาทางนี้นะว้าย ว้ายยังจะเห็นอีกเนาะเอาไปเพื่อนเพื่อนเอาไปแปะคนฝั่งนู้นเพื่อนถูกต้องถูกต้องเพื่อนทำถูกแล้ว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 โอเคค่ะทุกคนเรารอดค่ะทุกคนเรารอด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 ยังไงก็ได้แต่ว่าอย่ามาทางนี้โอ้ยอยู่ด้านซ้ายเรานั่นเองเฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นเราหรือเปล่า วิ่งก่อนวิ่งก่อนจุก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 ก่อนโอเคโอ้ย รอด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  อะไรก็ได้อย่าเป็น TNT จะเดินไปแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนอย่าเดินมาตกใจหมด อย่า โกโก้กลัว <laughs> อยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคนตอนนี้ TNT อ่ะ โอเคเพื่อนเรารอดเรารอดรอดไปด้วยกันนะเพื่อนนะเหลือ6คน I see you I see you เหลือ6เอ้ยเหลือ5คนแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้ยแล้วทำไมระเบิดอยู่ที่เราเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปแล้วจ้า วู้ฮู้ขอหนีก่อนวู้ไปค่ะทุกคนวิ่งยาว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 ตอนนี้ TNT อยู่ไหนไม่รู้แต่เรารอดแล้วเรารอดแล้วแค่นั้นแหละทุกคนแปะกันอยู่ตรงนู้นแปะกันอยู่ตรงนู้นแปะกันอยู่ตรงนู้นยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหนัวมากนัวมากแปะกันแบบไม่ยั้งนัวจริงนัวจริงดูดิปัวป้าปัวป้าปัวป้าดูชื่อขึ้นเลยทุกคนปัวป้าปัวป้า ระเบิดฮะตายไปคู่ทุกคนตายคู่ตายไป2คนเหลือ3คนเฮ้ยอย่างนี้พี่ขวัญก็ติด top 3แล้วค่ะทุกคนจริง แค่มาลุ้นว่าเราจะได้ที่1หรือเปล่าแค่นั้นโอ้ยตีฉันทำไมเนี่ยตีฉันทำไมเอาไปเอาไปเอาไปว้าวเอาไปได้ไหมเอาไปได้ไหมอะนายนายเอาไปได้ไหมฉันวิ่งแล้วจ้าฉันวิ่งแล้วเอ้ยดูมันดูมันโอ้ยติดอะไรเนี่ยติดน้ำอะทุกคน ติดน้ำติดน้ำมาฉันมาแล้วนะคิดจะว่ายน้ำหนีอย่างนั้นเหรอฉันอยู่ฉันเห็น I see you มาวัดกันเลยดีกว่าว่านายกับฉันน่ะใครจะตายแค่นั้นแหละมา มากันเลยดีกว่าเฮ้ยทุกคนต้องรีบวิ่งไม่งั้นเขาแปะเราได้คือเราตายโอเค โอ้ รอด สองคนสุดท้ายชิงที่หนึ่งชิงที่หนึ่งโอ้โห ชิงที่หนึ่งมาเพื่อนเราต้องมาสู้กันตรงนี้แล้วล่ะเพื่อนเราต้องมาสู้กันตรงนี้แล้วล่ะเพื่อนเราก็อยู่กันแค่ตรงนี้เหรอเพื่อนตีกันไปตีกันมาเนี่ยเพื่อนมา มือใครไวมือใครได้บอกเลย เฮ้ย15วิ15วิ15วิมาเพื่อน สรุปนะทุกคนตายคู่อะไรอย่างเงี้ยลืมดูเวลาตายคู่เฮ้ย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 เอาแปะเขาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี2 วิสุดท้าย และในที่สุดผมก็เป็นผู้ชนะนะคะทุกคน เก่งเกิน โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ TNT RUN แล้วก็ TNT Tag นั่นเองค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าพี่ขวัญเนี่ยคว้าแชมป์ทั้ง2เกมเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย